สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมกับอีกเช่นเคยแล้วครับผม วันนี้ผมก็จะมานำเสนอหัวข้อเรื่อง มีวิธีการแต่งกายสำคัญยังไงให้เข้ากับสังคมนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผม เราก็ต้องรู้จักความหมายการแต่งกายก่อนครับ การแต่งกายนะครับ ถือเป็นศิลปะประเภทหนึ่งที่ต้องประสานทั้งความอารมณ์และความรู้สึก ความถูกต้อง และกาลเทศะตามสถานการณ์นั้นๆนะครับ การแต่งกายครับยังบ่งบอกถึงลักษณะ นิสัย ฐานะ สังคม และวัฒนธรรมประเพณีของผู้สวมใส่ ดังนั้นเราจงควรให้ความสำคัญกับการแต่งกายให้เหมาะสมสถานการณ์ สถานที่ต่างๆ เพื่อจะได้เป็นไม่ดูผิดกาลเทศะ ในการไปยังที่สถานที่ต่างๆนะครับ ครับ หลักการสำคัญมีอยู่ 5 ข้อครับที่ผมจะนำเสนอนะครับ อย่างที่1นะครับผม ความสะอาดนะครับ ความสะอาดนะครับ ถือเป็นเรื่องสำคัญในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะการแต่งกายแบบไหนอย่างไร ความสะอาดนั้นย่อมมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอนะครับ เพราะถ้าเราแต่งกายสะอาดและสะอาดนั้น งานก็ดูดีดูงาม ดูเป็นคนมีระเบียบวินัยในตัวเองเสมอ และความสะอาดก็ยังเป็นตัววัดเราดูแลตัวเองด้วยแค่ไหน ถ้าการแต่งกายเสื้อผ้าสะอาด รีดเรียบร้อย ก็จะบ่งบอกว่าเราเอาใจใส่เป็นอย่างดี แต่ถ้าเสื้อผ้าสกปรกยับยุยี่ไม่เรียบร้อย ก็บ่งบอกว่าเราเป็นคนไม่มีความเป็นระเบียบเป็นต้นครับผม อย่างที่สองครับ การแต่งกายยังไงให้มีสุภาพเรียบร้อยนะครับผมคำว่าสุภาพเรียบร้อย ไม่ได้ว่าแปลว่าเราต้องใส่เสื้อที่แขนยาวติดกระดุมจึงถึงติดเม็ดบน กางเกงขายาว กระโปรงยาวคลุมเข่า รองเท้าคัชชูเพียงเท่านั้นนะครับ แต่คำว่าสุภาพเรียบร้อยในที่นี้หมายความว่าการเลือกสีชุดกระเป๋า รองเท้าให้ดูความเหมาะสมในการจัดกับงานที่จัดหรืองานที่เราจะไป ไม่ใช่ใส่สูทผูกไทแบบทางการไปงานวันเกิดเพื่อนแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับผม อย่างที่3ครับ การถูกกาลเทศะและสถานที่ สถานที่ที่เราไปมีผล 100% แน่นอนครับผม กับการแต่งกายของเรา เพราะเราต้องรู้ว่าไปที่ไหน ต้องแต่งอย่างไร เช่น ไปวัดแล้วก็ควรแต่งกายให้สุภาพ โทนสีเรียบๆ ไปงาน เลี้ยง แต่งงาน ผู้หญิงก็ควรไม่ใส่ชุดราตรี ผู้ชายใส่สูทเรียบร้อย ไปงานศพก็ต้องแต่งกายให้ดูชุดด้วยสีดำหรือขาวเป็นต้นนะครับ ครับอย่างที่4นะครับ การแต่งกายเหมาะสมให้อาชีพและวัยครับ ครับผมทำไมเราต้องแต่งกายให้เหมาะสมในอาชีพและวัยนะครับ อาชีพก็คือ ความน่าเชื่อถือความเหมาะสมยิ่งถ้าเราเป็นทำงานด้านราชการ ด้วยและต้องยิ่งเคร่งครัดในการเลือกแต่งกาย เพื่อไม่ให้ดู ไม่เหมาะสมในด้านอาชีพการงาน เพราะภาพลักษณ์ของพนักงานจะส่งผลถึงองค์กรนั้นๆด้วยครับผม ครับอย่างที่5ครับ การแต่งกายเหมาะสมให้กับรูปร่างครับผม ศิลปะการแต่งกายที่ดีจะช่วยในการส่งเสริม อำพรางรูปร่างได้ อีกทั้งการแต่งกายให้เหมาะสมกับรูปร่างนั้นยังช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพ ภาพลักษณ์ของเราให้ได้ดูดี ดูเหมาะสมสวยงามสง่างาม แต่งกายดีเหมาะสมมีชายไปกว่าครึ่งแล้วครับผม ว่ากันว่า ความประทับใจแรกที่มีผลต่อการตัดสินใจของคนนั้น โดยเฉพาะในเรื่องการทำธุรกิจ หรือหน้าที่การงาน ถ้าหากเราเป็นคนหนึ่งที่ดูแลเรื่องการแต่งกาย นะครับให้สะอาดเหมาะสมกับการกาลเทศะ แล้วนั้นก็อาจจะส่งเสริมโอกาสในด้านต่างๆ ของชีวิตได้ด้วยครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ก็ ถ้าผมหากผิดพลาดประการใด ก็ผมก็ขอโทษณที่นี้ไว้นะครับผม แล้วสุดท้ายนี้จริงๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ